เวลาพูดถึงไขมัน หลายคนก็คงจะนึกถึงสิ่งที่อยากกำจัดทิ้งใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าภายในเซลล์ไขมันที่เราพยายามเลี่ยงกันสุดๆเนี่ย แท้จริงแล้วมันกลับซ่อนพลังอันน่าทึ่ง ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าวงการแพทย์ไปตลอดกาลเลยล่ะครับ คำถามก็คือ แล้วตกลงว่าไขมันเนี่ยมันเป็นศัตรูตัวร้ายอย่างที่เราคิดกันมาตลอดจริงๆเหรอครับ เพราะเราก็ถูกปลูกฝังให้เชื่อกันมาแบบนั้นตลอดเลยเนอะ คือหลายสิบปีที่ผ่านมาเลยนะครับ เป้าหมายหลักของคนส่วนใหญ่ก็คือ ลดมันซะกำจัดมันออกไป สู้กับมันให้ถึงที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการดูดไขมันออกจากหน้าท้อง ออกจากต้นขา หรือส่วนไหนก็ตามที่เราไม่อยากเห็นมัน คือแนวคิดหลักๆ เลยก็คือ ยิ่งมีน้อยเท่าไหร่ ยิ่งดี เอาละครับ แต่ทีนี้เราจะมาลองพลิกมุมมองกันบ้าง เพราะว่าจริง ๆ แล้วเจ้าไขมันเนี่ย หรือถ้าเรียกแบบทางการแพทย์เท่ๆหน่อยก็คือ เนื้อเยื่อไขมัน หรือ adipose tissue บทบาทของมันน่ะ โห ซับซ้อนและสำคัญกว่าการเป็นแค่โกดังเก็บพลังงานสำรองแบบคนละเรื่องเลยครับ คือถ้ามองกันแบบผิวเผินทั่วไปใช่ไหมครับ ไขมันก็คือส่วนเกิน เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของสุขภาพไม่ดีที่ต้องรีบเอาออกไป แต่ในความเป็นจริงทางชีววิทยาแล้วเนี่ย มันกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ไขมันนี่แหละคืออวัยวะสำคัญชิ้นหนึ่งเลยนะ เป็นโรงงานผลิตฮอร์โมนชั้นดี แล้วก็จำเป็นมากๆต่อการมีชีวิตรอดของเราเลย ตั้งแต่เรายังเป็นเด็ก baby ไปจนถึงตอนแก่เลยล่ะครับ แล้วมันทำอะไรได้บ้างล่ะ โอ้โห มันเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการระบบเผาผลาญของเราเลยนะ เป็นโรงงานผลิตฮอร์โมนตัวสำคัญสำคัญที่เดินทางไปทั่วร่างกายผ่านกระแสเลือด เพื่อไปสั่งการอวัยวะอื่นๆ แล้วก็ยังเป็นเหมือนแอร์แบ็กธรรมชาติ เป็นเบาะกันกระแทกชั้นยอดที่คอยปกป้องอวัยวะภายในของเราเอาไว้ แถมยังคอย support เซลล์เพื่อนบ้านแถวๆนั้น แล้วก็ช่วยลดการอักเสบได้อีกด้วย และนี่ครับคือส่วนที่พีคที่สุด ส่วนที่น่าทึ่งที่สุดเลย เพราะว่าลึกลงไปในเนื้อเยื่อไขมันของเราเนี่ยนะครับ มันมีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ นั่นก็คือสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิด ที่พลังของมันเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย และมันกำลังจะปฏิวัติวงการแพทย์แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะครับ สเต็มเซลล์ที่ว่าเนี่ยนะครับเขามีชื่อเรียกเฉพาะว่าสเต็มเซลล์จากเนื้อเยื่อไขมัน หรือ mesenchymal stem cells คือให้ลองนึกภาพว่ามันเป็นเหมือนเซลล์ master ครับ เป็นเซลล์ต้นแบบสุดพิเศษที่สามารถแปลงร่าง พัฒนาตัวเองไปเป็นเซลล์ชนิดอื่น ๆ ได้อีกเพียบเลย และที่เจ๋งก็คือมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เรายังเป็นแค่ตัวอ่อนอยู่ในท้องแม่แล้วนะ ที่มันน่าสนใจมากๆ ก็คือที่มาของมันนี่แหละครับ ลองนึกตามนะครับว่าเซลล์ต้นแบบตัวเดียวกันเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของทั้งเซลล์กระดูก เซลล์กระดูกอ่อน และก็เซลล์ไขมัน คือถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยนะ ทั้ง สาม ตัวนี้เป็นเหมือนญาติพี่น้องกันเลยครับ มาจากตระกูลเดียวกัน และนี่แหละครับคือกุญแจสำคัญที่ทำให้มันมีพลังในการแปลงร่างได้อย่างน่าทึ่ง และเพราะความที่มันเป็นญาติกันนี่แหละครับทำให้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบวิธีสั่งการ หรือโปรแกรมเซลล์พวกนี้ในห้องแลบได้สำเร็จ คือเขาจะสกัดเอาสเต็มเซลล์เนี่ยออกมาจากไขมันใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้สารเคมีพิเศษเป็นเหมือนโค้ดคำสั่ง เป็นสัญญาณบอกทาง เพื่อบังคับให้มันแปลงร่าง กลายเป็นเซลล์กระดูกหรือเซลล์กระดูกอ่อนใหม่เอี่ยมได้แบบสั่งได้เลย โอเค ทีนี้พอเราออกจากห้องแลบมาสู่โลกความจริงกันบ้าง เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้ความสามารถสุดเจ๋งนี้เนี่ยเขาเอาไปใช้ประโยชน์จริง ๆ ทั้งในทางการแพทย์และความงามกันยังไง หลักๆเลยนะครับที่เอาไปใช้กันในปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ สาม อย่าง หนึ่งเลยคือด้านวิศวกรรมเนื้อเยื่อ ก็คือเอาไปสร้างกระดูกหรือกระดูกอ่อนที่มันพังไปแล้วขึ้นมาใหม่ สอง คือการปลูกถ่ายไขมัน อันนี้ก็ตรงตัวเลยคือย้ายไขมันจากที่หนึ่งไปแปะอีกที่หนึ่งเพื่อปรับรูปร่าง และ สาม อันนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยก็คือใช้เป็นฟิลเลอร์เติมหน้าเติมแก้มให้ดูเต็มขึ้น และข้อดีสุดๆเลยก็คือ เพราะมันเป็นไขมันจากร่างกายเราเองนี่แหละ โอกาสที่ร่างกายจะต่อต้านหรือแพ้เนี่ยแทบจะไม่มีเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนที่จะคิดไปไกลกว่านี้ต้องหยุดฟังตรงนี้ให้ดีๆเลยนะ เพราะว่าเหรียญมันมี สอง ด้านเสมอ เทคโนโลยีที่มันทรงพลังขนาดนี้ มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงปรี๊ดเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไม่ได้ทำโดยผู้เชี่ยวชาญตัวจริง ต้องขอย้ำตัวโตๆเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่หัตถการเสริมสวยสวยๆงามๆทั่วไป แต่มันคือกระบวนการทางการแพทย์ที่โคตรจะซับซ้อน และต้องใช้ความละเอียดอ่อนสูงมาก ถ้าทำผิดวิธี หรือทำกับคนที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ความเสี่ยงที่อาจจะเจอนะครับ มีตั้งแต่ติดเชื้อรุนแรง เนื้อเยื่อตาย เกิดพังผืดแข็งๆ หรือที่แบบฟังแล้วขนลุกที่สุดเลยก็คือ เซลล์มันดันแปลงร่างไปแบบที่เราไม่ได้ต้องการนะสิครับ คือเคยมีเคสในต่างประเทศจริงๆนะครับที่ฉีดไขมันเข้าหน้าผิดวิธี แล้วสุดท้ายไขมันก้อนนั้นมันดันแข็งตัวกลายเป็นกระดูก ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแน่ๆ เพราะฉะนั้นนะครับหัวใจที่สำคัญที่สุดเลย คือหัตถการแบบนี้ต้องทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่ได้รับการรับรองเท่านั้น ย้ำว่าเฉพาะทางนะครับ คือต้องเป็นคนที่รู้ลึก รู้จริงเรื่องกายวิภาค รู้ว่าเส้นเลือดเส้นประสาทมันวิ่งอยู่ตรงไหน เพื่อความปลอดภัยและผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ไม่ใช่ว่าหมอที่ไหนก็ทำได้นะ และอีกเรื่องที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ คือพอฉีดเซลล์พวกนี้เข้าไปแล้วเนี่ย การจะไปเอาออกมาทีหลังน่ะมันยากมากๆ หรือบางทีคือทำไม่ได้เลย ผลที่ได้มันคือถาวรนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกคลินิก เลือกโรงพยาบาล แล้วก็เลือกหมอที่เชี่ยวชาญจริง ๆ และถูกกฎหมายตั้งแต่ก้าวแรก คือการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดนะครับว่า ขนาดเจ้าไขมันสิ่งที่เรามองข้าม แล้วก็อยากจะกำจัดมันทิ้งมาตลอด ยังซ่อนความลับที่น่าทึ่งขนาดนี้ไว้ แล้วมันจะมีอะไรอีกบ้างล่ะ ที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเรา ที่ยังคงรอให้เราไปค้นพบและทำความเข้าใจมัน